คือวันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปปกติของผม วันนี้ผมไปเที่ยวที่หาดปึกเตียนครับ นี่ผมโชว์ให้ วู้สวยมากเลย ได้ โอเคเดี๋ยวผมไปดูห้องกันนะครับ นี่ห้องผม นี่ห้องผม มี โซฟา
ห้องนั่งเล่น
มีคาเฟ่ผม
นี่มุมนั่งเล่น
นี่มีคอมผม
ย้ายไปไหนชิดเลย
นี่เตียงนอนผม อุ้ย นี่มีทีวีด้วย นี่ตู้เย็น ไม่มีอะไร ตรงนี้แข็งมาก ดูดิ
ไหนอะไม่ได้
นี่มีกระจกด้วยฮัลโหล
เนี่ยเขามีเนี่ยเมนูอะ
มีน้ำฟรี ไม่ฟรีหรอก ไม่รู้ มีที่แขวนเสื้อ มี ไฟตรงนี้ นี่มีกระ หน้าต่างตรงนี้ เห็นวิวข้างนอก นี่ตรงนี้คือห้องน้ำนะ ดูหลา
ลามาเห่า ลามาเห่ามาเห่ามาเห่า
เนี่ยไปดูอีกห้องหนึ่ง เฮลโล เนี่ยตรงห้องนี้ได้แสงเยอะมากเลย ทีวีเหมือนเดิม เหมือนเดิม แต่ตรงนี้มันสว่างกว่า มีโคมไฟด้วย นี่มีแจกันด้วย แจกันดอกไม้ โอเค คือตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแล้วนะครับ เฮ้ย แสบตามากเลย โอ้ my god มี ปู มีหิน มีทราย โอ้ คือ เมื่อวานนะผมลืมถ่ายตอนกลางคืน แต่ ตรงเนี้ย เมื่อวานเต็มไปด้วยน้ำเลย มันถึงตรงเนี้ย คือลงไปไม่ได้ มันจะดูหาด ปูเสฉวนด้วยเนี่ย ทำไมกล้องมันมัวเนี่ย ยัง
เนี่ยเวลาหนูเดินอ่ะมัน
มีรูปูเต็มเลยเนี่ย ไอ้กลมๆคือปูปั้น ผมเดินไปมันก็จะคุบไปแล้วแหละ เนี่ยอันนี้รูปูหมดเลยเนี่ย
น้ำมันยังเป็นอยู่
มีแมงกะพรุนด้วยนะ
เดี๋ยวมันยังเป็นอยู่แล้วเนี่ย ปลาเนี่ย ปลา มันกิน ไปแล้ว
อุ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว จ้างมาของเราเร็วสายน้ำขึ้นแล้ว
มันมีปลาด้วย ยังไม่กวดใครด้วยนะ โอ้มาใกล้มาก คือตะกี้ผมไปหาดมาแล้วก็ผมไป เข้าห้องที่ อะไร แบบไม่รู้โรงแรมห้องพักอะไรนะ แต่คือตอนนี้ผม อยู่ที่ พันธ์สุขฟาร์ม เนี่ยคือทางเข้านะครับ
ยินดีต้อนรับสู่พันธ์สุขฟาร์มค่ะ
เนี่ยทางเข้า
ตอนนี้มีบัตรเข้าชมฟาร์มให้บริการนะคะ
โอ้เปาไปอยู่บนสะพานนั่นน่ะมา
เนี่ยมี บ่อ
บาทเท่านั้นค่ะ ทุกบัตรยังสามารถลากหญ้าไปต้อน
เชื่อโบชัวไปแลกตั๋วเข้ามาแล้ว
มี
น้องหมูได้อีกด้วยนะคะ
นะคะสี่ท่านนะ
และอย่าลืมค่ะ
อะไรนะอันไหนมีปลาด้วย
โอ้ ปลาตัวใหญ่ด้วยปลาคาร์ฟ ไม่ดูปลาคาร์ฟตัวเบ้อเร่อเลย แสงอะไรอะเขาอยู่ตรงนู้น
ปลาอะไร
ปลาคาร์ฟตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อปลาคาร์ฟ
อืม
แคปิบาร่า Damn. Oh my god.
คนหลัง
ทำอะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหลทำอะไร
ไม่เคยลง
เนี่ยมีแกะด้วย
ที่
วู้
ใส่โทรศัพท์
มีแพะหลุดออกมา ไม่ใช่แพะแกะมันแกะมันกินต้นสนอยู่นะ กินดอกไม้อะนะ ไปไกลดิ
ต้นสน
ฮัลโหล
ยอดสน
อร่อยเลยนะ มีกระต่าย วิ่งไปไหนเนี่ย
เปาอยู่ในนี้ <laughs> นี่ไง เนี่ยถ่ายที่มันนอนมาก เออ
กระต่ายขี้มันเหม็น
เหม็นมาก ไปเดิมเหม็นมาก
โอเคครับ คลิปนี้น่าจะสั้นนิดหนึ่งครับ เพราะว่า เมมมันจะเต็ม <laughs> โอเค ผมขอกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย